มีแต่ กุ้งกับปูกุ้งกับปูมันไม่ได้สักอย่าง
กุ้งกับปู
<laughs> เลยบอกไก่มากินไปเลยค่ะ กินไปคนเดียวเลย
กินอย่างเดียวมันก็เบื่อ
ดูสิวดูสิว
เอียน
เร็วเร็ว เร็วเด็กเด็กเด็ก
Coffee 4 บาทเอ้ยอะไร มันถูก
For you
ฮะ
Coffee for you
นี่ก็4 บาท มันไม่มีแล้วมันมีแต่
มันเอา มันเอาเลขสี่เป็น for for เป็น four เฉยเลย
ก็เราก็นึกว่า
ไปถึงนั่งสั่ง8 แก้ว
ทำ
<laughs>
แม่
แล้วแค่แล้วอะไรอะพออยู่อะ
แก้วละ80เลย
ต้องดู ร้านสวยมากกับแพงมาก
เวลาไปต่างจังหวัดจะสั่งกาแฟแล้วนึกว่าถูกเลยตามปั๊ม
โอ้ไอ้นี่มันจอดเล่นนี่หว่าเนี่ยมันขึ้นรถกันพลุบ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 ขึ้นไงวะเหมือนรถไดโดเรมอนเลย
กลับแล้ว
เหมือนรถไอ้นั่นเลยคนมาจากพม่า
ไม่เห็นสาดเข้าเลยน้ำหมดเหรอ
ไม่กล้า
อ่ะ
นี่เนี่ยยังอาบเองอยู่เนี่ย <laughs> มิวอาบเองอยู่เนี่ย กลัวเขามั้ง โตแล้วนี่
โจร
ไม่เหมือนเมื่อปีก่อนก่อน
กลัวมาเล่นกับเรา
ชักมองอะไรออก
<laughs> ฉันกลัว
เราก็กลัวเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวโดนตบ
หรือว่าจะสาดเฉพาะสาวๆวะ
เฉยๆนะ
ไม่ต้องเข้ารูมั้งตรงไปเขาเล่นกัน เข้ารูก็วิ่งตะบึงหนามอ่ะ
เนี่ย กลางถนนเลย เนี่ยไม่เตรียมน้ำแบบ
เออ
โอ้ตายก็ทีเนี้ย เล่นประหยัดน้ำไม่ว่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ฝั่งนู้นเล่นเยอะสงสัยเป็นเนี่ยพนักงานหมูกระทะ
เอาละแน่ใจเหรอว่าให้หยุดน่ะ หยุดแล้วต้องสาดนะ
ว่าหยุดไม่จ่ายกุหลานะ
เด็ก อู่ซ่อมรถ เอส
ตักน้ำจนแขนเดี้ยงนะ
เขาเล่นจนหน้าดำ
นี่ในกระมังนี่ในกระมัง
เฮ้ยได้ลงอยู่ในกำมังแล้วเอามาสาดเราเหรอ
เขาไม่สา
หน้าป้อนจังเลยตั้งแต่เดวเกิดมาเนี่ยย่าป้อนมัมคนนี้เลย ไม่เคยเลย ต้องอ้อนวอนแทบกราบกราน
อีกหน่อยจะกินแต่กุ้งอย่างเงี้ยกินแต่ผัดกุ้
เอ้ยนี่มัมลาโคนิกมัมลาโคนิก
ง ไหน
นั่งเสื้อน้ำเงินอยู่น่ะ
อุ้ยปุ๋ยนมรอดนั่นน่ะ นี่ชุดดำเนี่ย
นั่นก็เต้นอ่ะเดว
เอ้ยมีโชว์ไม่มีชาร์จด้วย
ก็มีโชว์ด้วยเว้ย
นมจะหลุดอยู่เนี่ย
จอดนี่ โอ้ข้างหลังก็มาเล่นด้วยรถเก๋ง
อยากดู
จอดมับเลย
มอมลาโคนิกมันเล่นแถวนี้
ใช่มัมจริงเปล่า
มัมจริง
ใครอ่ะ
มัมลาโคนิก
มัม ลาโคนิก
ก็แม่ไม่รู้จักมันเป็นอะไรนักร้องนักแสดง
เป็นกระเท ย เคยเป็นผู้ชายแล้วมันตอนนี้มันเป็นผู้หญิง
ไทยหรือฝรั่ง
ป้าก็เล่น
ไทย
อุ้ยอุ้ยป้ายังเล่นอยู่เลยป้า
พุงกระเด้งเลยคนนี้
อุ้ย
โอ้ยขึ้นมากระโดดบนรถเลยยัง
อะไร
น้ำเย็นเหรอ
ไง
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ของเราเหรอไง
โอ้ ย
เขา
นึกว่าของเราไม่ไหว
เฮ้ย ทำไมมันสั่นๆนะ
กระโดดไงเพราะว่าน้ำมันไอ้นี่อ๋อรู้แล้วทำไมไม่สาดเขา
เด็กมันกระโดด
น้ำเย็นเหรอ
เขาสาดมาน้ำเย็นแล้วเอาน้ำอุ่นเราประคบ เขาก็ หมดแรงกันแล้ว จริงน้ำแข็งเต็มรถ
เรามาแล้วน้ำแข็งก็เลิกไปแล้ว